มาดูว่าครัวของเราทำอะไรกินนะครับ เพราะว่าชนละมุงซะเหลือเกิน โอ้ยลาบพี่น้อง
กลางเมี่ยม
ลาบครับพี่น้องครับโอ้ยน่ากินมาก
บาวนุ่นนี่สิเฮ็ดรสชาติบ่จัด
เอาผักบอ
จ้าเป็นแซ่บ
จ้าน
เอาอีกบอ
รสชาติจะออกกลางๆเพื่อที่จะแบบ ให้กินได้หลายๆไว้
พอแล้ว
เลิศครับพี่น้องครับ
แซ่บบ่แซ่บเบิ่งแม่ครัวเด้
อยู่บ่แม่ เอาผักบอ
หลายโหลดหลายโหลด
อันนี้ลูกสาวแม่รัฐนะคะ
น่ากินมากครับเบิ่งมีฮอดบักแตง บักแตงจะว่าล้นกระซ้ำ
วันนี้ขอบคุณทีมแม่ครัวนะคะขอบคุณแม่
เฮ็ดดีพี่น้องครับ ครัวใจเกินร้อยนะครับ
ขอบคุณ
มีลาบไก่พี่น้องครับ
ขอบคุณบ่าวโนน
ลาบหมูลาบไก่ลาบไก่
ที่เนรมิตกับข้าวแบบ
โดยครัวพี่นนท์นะครับ
แสนอร่อยให้กับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยได้ทานนะคะ
โอ้ยบักแตง
แล้วก็ บ่าวโนนนี่บริเฮ็ดแค่กับข้าวได้พี่น้องต้องติดต่อประสานงาน
คุณพ่อมาถึงแล้วนะครับ นี่คือครัวใจเกินร้อยนะครับคุณ ครัวก็บ่ได้แห้งเด้อนั่นครัวตำบักหุ่ง
แต่ตำบัก
แม่บี
โคกเปียกครับ
ไป ทอดหมูให้เพิ่น
เพราะว่าตำอยู่ตลอดเวลา พี่นนท์เอาถ้วยใบหนึ่งครับ
ยำไก่แซ่บนะครับ
ยำไก่แซ่บไม่แซ่บให้ไปหาหมอ
คันแม่นให้คันให้แม่ให้แม่น้องเฮ็ดเป็นผู้เฮ็ดครัวนี่แม่น้องคิดบ่ได้สิเฮ็ดอิหยัง
ยำไก่แซ่บ
โอ้แต่ละมื้อนี่ยากคือกัน
ต้มมาม่า
ก็สิทอดไข่เท่านั้นแหละเนาะ
แม่นง่าย
ทอดไข่เจียว
อุ้ยทอดไข่ว่ามันง่ายเด้อยาก
เอาอาดอันมากินทอดไข่เอาอยู่ว่าทอด
เป็นเมนูที่คิด ที่ทุกคนคิดว่ามันง่ายแต่คือจริงๆมันไม่ไม่ได้ง่ายครับมันยาก
นี่แม่บี ครับ แม่นบอมันยาก
นี่นะครับ
แมนมันยาก
ครัวเปียก
มันเตรียมเครื่องเตรียมอย่างไรอะสิบอก
มันยากเพราะว่ามันมันทอดหลายเมนู
อ๋อทอดหลายมันบ่คือ
ขั้นต่ำคือห้าสิบหกสิบ
มันบ่คือเรื่องอย่างบอกมันบ่คือ ไก่คือหมู
แมนบ่คือใส่หมู
มีถ้วยขายพร้อมพี่น้องครับ
ตี
พี่นนท์บริการดีนะครับ
แซ่บ ชิมแล้ว
คืนนี้เราอยู่ที่ที่ศรีสะเกษนะครับผม
กับข้าวเฮากับข้าว ตำบักหุ่ง เฮากับตลอดที่นะครับ
บ้านเสียวเบญจลักษ์ ศรีสะเกษวันนี้เรามาบ่อยมากๆครับ
คลิปนี้เราฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งนำเด้อฝากกดติดตามเพจอาร์ตธนกรหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็ช่อง YouTube อาร์ตธนกรหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะครับ
ตำแกงแบบจั่งซี้ได้บ่เนี่ย
ได้
ตำจั่งซี้เลย
อยาก
แซ่บบ่
มันจะแซ่บ สอนบักแตง
เชิญครับ เดี๋ยวพ่อจะรอเอาแต่เนื้อมันไง
สอนบักแตงครัวไอ้นนท์
ให้ลูกตักแต่แตงไปก่อน
แต่คือสอดสวย
มีถ้วยขายด้วยนะครับเบิ่ง ถ้วยแล้วก็น้ำ บริการชั้นเลิศนะครับ มาเจอกันนะครับวันนี้ที่ศรีสะเกษครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม